เลือกตามใจชอบเลยใจเย็นๆครับ
อืมไม่ได้เลือกดี
ใจชอบนะเอาตามใจชอบ
สี่สิบบาท
เลือกไปเลย
เหรียญก็มี มีทั้งเหรียญมีทั้งนี่ ปู่ทวดก็มีเนี่ย
นี่หลวงปู่ทวดก็จะมี
ปู่ทวด สวัสดีครับท่านพบกับผมพลภูกามยาวเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมาเดินเล่นที่ตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ วันนี้พาเด็กน้อยมาเดินด้วยนะครับ เด็กน้อย สวัสดีจ้าเป็นไงจ๊ะมาเดินเล่น
บูบูมาเล่นด้วย
โอ้โหพาเราบูมาด้วย เนี่ยของขายเต็มเลย ของค้ามือสอง เสื้อผ้า พระเครื่อง เพียบ เยอะมาก ยี่สิบบาทเอง ถ้าเหรียญก็ยี่สิบ เฮ้ยเงินนี้มีเหรียญ มีพวกเหรียญเก่าเลยนะดา เหรียญสิบเหรียญอะไรไม่รู้เก่า เหรียญเก่า ปลาคอนนี่เท่าไหร่ครับ อ๋อ พ่อค้าไม่อยู่ เดี๋ยวถามมัน
เลือกตามใจชอบเลยใจเย็นๆครับ
อืม ไม่ได้เลือกดี
ใจชอบนะเอาตามใจชอบ
สี่สิบบาท
เลือกไปเลย
เหรียญก็มี มีทั้งเหรียญ มีทั้งนี่ ปู่ทวดก็มีเนี่ย
นี่หลวงปู่ทวดก็จะมีแร่มีนะ
ปู่ทวด ครับ
อันนี้ก็เป็นใบพุทรา ของ
ที่ที่ไหนนะพี่กำแพงเพชรเหรอ
กำแพงเพชร หลวงพ่อสว่างนะ
หลวงพ่อสว่างเหรอ
ครับวัดท่าพุทราที่เหรียญปลอดภัยอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เหรียญปลอดภัย
พระเนื้อดินนี่ไม่ค่อยรู้จักเลยพี่
เออ
อืม นี่พ่อปานเนาะ พ่อปาน
ของได้เลยลูก
เดี๋ยว แกะดูก่อนตรงนี้ ก็แกะดู
น้องผู้หญิงชอบไหม
นี่ จระเข้ก็มี
สวยนะเป็นจุดๆเดี๋ยวสองถ้าชอบคนละเส้นเดี๋ยวลุงลดให้เลย
เฮ้ หลวงพ่อสงวนรั่ว คัดดูก่อน ปูเผือก
แข็งแรงนะไม่เป็นสนิมนะมันเป็นเหรียญนะนี่งานนอกนะ
เผือก แบบนี้ก็มีเนื้อดิน เนื้อดิน
เออเก่า
มืดตึบ
ครับ
นะครับสมเด็จ
ของเก่า ตัดก็เอาเส้นใหม่ นี่มัน มันเป็นไอ้นี่ไงสไตล์
ตาดีได้ตาร้ายเสียนะครับ
อะไร เนี่ย
สมเด็จ
มันเป็นแบบอะไรไม่รู้เนี่ยมันก็ต้องมี
อืม องค์นี้ก็เนื้อสวยดี
ต้องเอาไปซ่อม
เนื้อสวยมาก
ลองดูเส้นอื่นกันนะ
เนื้อเหลืองก็มี
เส้นนี้สวยนะ
เนื้อเหลือง
หนูคล้องได้เลยลูกเนี่ยลายนี้ผู้หญิงบอกบอกว่าเส้นที่คล้องอยู่แล้วลูกเออ
เนื้ออมเหลือง อืม
ลูกขายไม่แพงหรอก
เหลืองของเก่า
นี่ก็เหมือนกันลอง
ครับพี่ ห้าสิบ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ คนเยอะมากเลย คนเดินกันเต็มเลย ด้านใน ตลาด วันนี้มาก็ช่วงเย็นแล้วใช่ไหม เรามาเย็นแล้ว หลบรถหน่อย หลบรถนิดนึงจ้า รถมาส่งน้ำแข็ง ไป ดูแม่ค้ามาเอาผ้ามือสองนะครับ ตลาดคลึกครื้น คนเต็มเลย เต็มตลาดอะวันนี้ วันอาทิตย์อย่างเงี้ย วันนี้เราก็มาคัดผ้าแล้วก็มาดูพระด้วย เดินเล่นชิวๆนะครับ วันอาทิตย์บรรยากาศตลาดปัฐวิกรณ์